สวัสดีครับแฟนๆ Major Cineplex
นะครับผมนักกิจจเด็ดนะครับตัวแทนนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่ครับในเรื่องรับบทเป็นเผือกครับ
ครับผมผมเป็นเบนจามินนะครับผม รับบทเป็นกอฟครับ
เอมภูมิพัฒน์ถาวรสิริครับรับบทเป็นฟลุกครับ
ครับผมพุฒิพงษ์นาคทองครับรับบทเป็นผู้กำกับครับ
สวัสดีครับผมต้นอรุณพงศ์ครับรับบทเป็นกรครับ
สวัสดีครับผมท็อปทศพลหมายสุขครับรับบทเป็นบอยฮะจากบ้านคลองเตยครับผม
หนึ่งสองฮึบ
อ่านไม่ออก
มันกลับด้านหรือเปล่า
วัยหนุ่มเกี่ยวกับอะไรครับ
วัยหนุ่มเกี่ยวกับชีวิตของของวัยรุ่นหนึ่งคนครับที่เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำครับ
ครับคำถามต่อไปครับ วัยหนุ่มสองห้าสี่สี่เกี่ยวกับโฟคิงหรือไม่ครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ครับไปต่อครับไปด้วยความเร็วครับเขาบอกเกมนี้จะสนุกมาก ทำไมต้องเป็นปีสองห้าสี่สี่ครับ
ปีสองห้าสี่สี่เป็นปีที่ผมเรียนปวชปีสองแล้วช่วงนั้นก็มีพี่ๆเพื่อนๆเข้าออก
ทำไมบ้านคลองเตยกับฝั่งธนถึงไม่ถูกกันครับ
ของคลองเตยหล่อกว่าและฝั่งธนอิจฉาครับเกิดเกิดการคอมเมนต์กันขึ้นเสมอตลอดเวลาครับซึ่งในปีสองพันสี่สี่เนี่ยปีที่เข้มข้นเป็นพิเศษครับ
แย่งแกงเขียวหวานกันครับ
หนัก
แย่งไก่ในแกงเขียวหวาน
สุดเลย
เป็นไปได้ไหมครับ ที่ในสถานที่ที่เราถ่ายทำกันก็คือทัณฑสถานทัณฑสถานหรือว่าเรือนจำจะเป็นไปได้ไหมที่จะมีความรัก
ความรัก
เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้ครับความรักเกิดได้ทุกที่ครับ
รวมถึงที่นี่ที่ Major Cineplex ครับผม บ้านคลองเตยโหดกว่าบ้านฝั่งธนจริงหรือไม่ครับ
แน่นอนครับใช่ไหมพี่ท็อป
ถูกต้องครับ
ผมปฏิเสธตัวเกรง
ครับเพราะว่าบ้านเมียโหดกว่า
เอาอันนี้เรา
เอาไปใช้
ไปคุยเรื่องบ้านอื่น คำถามต่อไปครับเพื่อความสนุกสนานเรื่องในทัณฑสถานที่คนนอกไม่เคยรู้
เยอะครับ
ข้างในทัณฑสถานมีงูครับแล้วก็มีคังคกครับ
เลือกอะไรก็ได้เลือกอันที่ไม่จำเป็นที่สุดโอเค
อึไม่มีประตูครับ
อ่าไม่คุณไม่รู้แน่นอน
ข้างในจริงๆข้างในมีโรงแรมมีโรงแรมมาใช้บริการ
ใช่ครับ แล้วก็ข้างในมีมาม่าน้ำเย็น
คำถามต่อไปครับ ในทัณฑสถานมี ผีไหม
เฮี้ยนมากด้วยครับ
เรียกว่ามีความรู้สึกร่วมจากนอกโลกดีกว่าครับ
โลกนี้แหละโลกนี้แหละแต่อาจจะเป็นคนละมิติกันผมว่ามันเขาเรียกว่าพลังงานนะ มันเป็นสถานที่ที่มีพลังงานความเข้มข้นของมวลอารมณ์คนที่อยู่อาศัยที่นั่นมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ไม่ได้แน่นอนไม่ใช่มวลอารมณ์ บวก เพราะฉะนั้นผมว่าพลังงานนี้ก็คงคงอยู่แบบเยอะแยะครับมันจะรู้สึกได้นะครับมีปะวะ
คำถามนี้มุ่งเป้าไปที่ต้นเป็นพิเศษนะครับ ขอวิธีคลายเครียดในทัณฑสถานหน่อยครับ
เป่ากบกับเพื่อนครับ
นั่งสมาธิครับต้นชอบพาเพื่อนไปนั่งสมาธิ
ใช่ครับ
แล้วรู้ด้วยนะว่าเพื่อนสมาธิดีหรือเปล่าเราเครื่องไปวัดแตะหัว
อืม
คำถามรองสุดท้ายนะครับ ของกินที่อร่อยที่สุดในทัณฑสถานคืออะไรครับ
มาม่าน้ำเย็น
ผมให้มาม่าน้ำเย็นครับใช่
ว่าน้ำเย็นน่าจะอร่อยสุดแล้ว
หนึ่งในเหตุผลที่พวกเราอยากเชิญชวนทุกคนมาดูหนัง โดยเฉพาะที่ที่ Major Cineplex นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ อย่างที่เราพยายามใส่เข้าไปเนี่ยไม่ใช่แค่ฐานะนักแสดงเนาะเรามีเรื่องของภาพของเสียงมี element อื่น ๆ ที่น่าจะเป็นประสบการณ์ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ถ้าดูในโรงหนังคุณภาพนะครับผมก็เชิญชวนทุกคนนะครับวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ ในโรงภาพยนตร์นะครับผม Major Cineplex ครับ
สุภาพสีเผือก บ้านมึงอยู่ฝั่งธนนี่งั้นมึงก็อยู่บ้านของเตยแล้วกัน
ทำไมผมไม่ได้อยู่ฝั่งธนครับ